ทิปที่แนะนำสำหรับการค้นหาโปรแกรมที่น่าสนใจก็คือ เมื่อเราต้องการค้นหาโปรแกรมที่เราต้องการ ก็ให้กด Search ขึ้นมาใส่ keyword ที่เราต้องการลงไปนะครับผมจากนั้นก็เลือกเข้าไปยังโปรแกรมที่ดูแล้วหน้าตาชื่ออะไรพวกนี้เนี่ยไอคอนของมันที่ดูโอเค จากนั้นก็เข้ามาดูรายละเอียดของโปรแกรมดูว่ามีคนให้เรตติ้งเท่าไหร่ หรือถ้าเกิดว่าตัวนี้ยังไม่ใช่โปรแกรมที่ถูกใจก็มาดูที่ related ได้นะครับ เพราะว่าส่วนนี้เนี่ยทำให้ค้นหาโปรแกรมเจ๋งๆมาได้นักต่อนักแล้วครับ เนื่องจากมันจะคัดเลือกเฉพาะโปรแกรมที่เกี่ยวข้องและน่าสนใจมาให้เรา แม้ว่าเราจะใช้คำค้นหาไม่ตรงเท่าไหร่ แต่มันก็จะค่อยๆตีวงให้มันแคบลงมาเรื่อยๆ และสุดท้ายก็อาจจะเจอโปรแกรมที่เราต้องการได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะได้รับการแนะนำโปรแกรมดีๆอย่างสม่ำเสมอ ตัวไหน in trend แล้วล่ะก็ให้โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า AppsFire AppAware หรือว่า Best App ได้จากใน Market ได้เลยนะครับ ซึ่งโปรแกรมเหล่านี้เนี่ยจะมีการอัปเดตโปรแกรมที่น่าสนใจให้เราได้รับชมเสมอๆ ซึ่งต่างจากที่เราได้เห็นบน Android Market และยังมี widget ที่ทำให้เราได้เห็นทันทีเมื่อไหร่ที่โปรแกรมนั้นมีการอัปเดตโปรแกรมใหม่ๆ เข้ามาให้เราได้เห็นนั่นเอง AppsFire เนี่ยจะมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจหลายอย่างทั้ง stream ที่จะคอยอัปเดตโปรแกรมใหม่ๆ ให้เราได้ดูอย่างง่ายๆเสมอ หรือว่าจะเป็นการจัดเซตโปรแกรมเป็นหมวดเป็นหมู่ที่น่าสนใจรวมกัน แล้วก็ยังจะมีตัวฟีเจอร์ที่บอกถึงแอปที่น่าสนใจเนี่ยที่มันมีการลดราคาอยู่ในขณะนั้นให้เราได้เห็นกันง่ายๆอีกด้วยล่ะครับ แล้วตัวต่อมา Apps Aware ตัวนี้ก็จะมีการดึงเอาเทรนด์ของผู้ใช้ว่าตอนนี้เนี่ยมีการโหลดโปรแกรมอะไรกันเยอะๆบ้าง ทั้งจากข้อมูลของทั่วโลก หรือว่าจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆเราเอามาให้ได้ดูกันนะฮะแล้วก็ยังมีการจัดอันดับโปรแกรมจากการโหวตบวกลบของผู้ใช้เรียงเอาให้เห็นกันอีกด้วย เช่นเดียวกัน ซึ่งก็จะมีการสามารถเลือกได้ว่าจะดูในหมวดหมู่ไหนอย่างไรนะครับผม และตัวสุดท้ายตัวนี้ก็จะเป็นแอปที่ชื่อว่า Best Apps นะครับผม ซึ่งเมื่อเราเปิดเข้ามาเนี่ยก็จะมีข้อมูลแอปที่มีการแนะนำย้อนหลังให้เราได้ดูกัน แล้วก็มีการจัดกลุ่มแอปที่น่าสนใจเป็นชุดๆ ให้เราสามารถเลื่อนโหลดได้ง่าย ๆ เลย แล้วก็จะมีการแนะนำแอปจากสังคมออนไลน์ต่างๆ อีกด้วยนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้เจอโปรแกรมอะไรใหม่ๆอีกเพียบเต็มไปหมดเลย ตรงนี้เนี่ยก็ลองเลือกโหลดดูแล้วกันนะครับผมว่าตัวไหนเนี่ยจะเป็นตัวที่ถูกใจคุณที่สุด แล้วก็ไปดึงเอาแอปดีๆมาเล่นกันเลย